เฮ้ยเหมือนตัวเองมีปีกเลยอ่ะอุ้ยน่ารัก โหดูเลมอนสิ เลมอนนั่งนิ่งเลย
YimYam TV ค่ะวันนี้หนูแยมนะคะ จะมาเอาปีกผีเสื้อใส่ให้น้องหมานะคะ
อู้ปีกผีเสื้อยิ้มแย้มมีไฟด้วยเหรอ ว้าว
หนูก็จะลองใส่ให้ซีมันดู
อุ้ยสวยมากมันขยับได้ด้วยเหรอคะ ยิ้มแย้มขยับเองเหรอ อ๋อน้องขยับเองเลย โอ้ยโอ้ยเหมือนมีมีมีชีวิตเลยจับอย่างนั้นอ่ะ เหมือนมีมีชีวิตเลย ดูสิ เหมือนปีชีเหมือนมีชีวิตจริงๆเลยอ่ะ เหมือนน้องกำลังบินอยู่เลย เหมือนกำลังเกาะมือหนูยิ้มหนูแย้มแล้วก็บิน หุยกำลังเกาะบินไปหนูยิ้มต้องพาไปเกาะต้นไม้ตรงนู้น บินแล้วบินแล้วบินแล้ว หุย หุยเจ๋ง
เราไม่อยากให้มันมีเพลงก็ได้นะ
ทำยังไงอะคะ โอ้ ตรงนี้เหรอเมื่อกี้เห็นกดปุ่มตรงนี้ อุ้ยอันนี้ปิดเราแบบว่าไม่มีไฟก็ได้หรือจะมีไฟมีเพลงหรือจะมีไฟเฉยๆก็ได้โอ้โห เจ๋งอ่ะ โอ้ยกำลังบินเหมือนนกเลยหนูยิ้มอย่างเงี้ยเหมือนนกบินเลย จริงๆอ่ะถ้าคนใส่อ่ะถ้าคนใส่ใส่ยังไงคะลองใส่ดูก่อนเดี๋ยวเราจะไปให้น้องหมาใส่บ้าง เหมือนกระเป๋าเลยกระเป๋าสะพายข้างหลังนะคะใส่ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ได้ไหมคะ อ๋อเหมือนกระเป๋าอย่างนี้เลยเห็นไหม กระเป๋าคาดข้างหลังแบบนี้ค่ะ อันนี้แบบไม่มีเพลงนะคะหรือถ้าอยากจะปิดก็อย่างนี้ อันนี้คือปิดนะก็จะเป็นสีวิบวับแวววาวนะคะ อันนี้เปิดละเปิดละเปิดแบบมีเพลง แล้วซีมอนอยู่ไหนอ่ะคะ
แต่พอมันอยู่ข้างหลังเนี้ยมันดังมากเลยนะ แต่พอมันอยู่ไกลๆนิดเดียวมันก็เบาเลยอะ
อ๋อ ใช่เฮ้ยอยู่อย่างเงี้ยหนูยิ้มหนูแย้มเหมือนมีปีกอะอยู่ตรงๆนะ เฮ้ยเหมือนตัวเองมีปีกเลยอะ เฮ้ยเหมือนมีปีกของจริงเลยอะ
แล้ว
มาแล้ว ซีซี่เลมอนมาลองใส่ปีกแล้วตัวเองจะได้เป็นผีเสื้อ แป๊บนึงแป๊บนึงซีซี่
แป๊บนึงที่ขอ
นิ่งๆนะจ๊ะ
อีกข้างนึง
อ่ะนิ่งๆจ้า
หรือว่าวิ่ง
อ่ะเฮ้ยน่ารักมาก กู โอ๊ยน่าสงสารน่าสงสาร
ปิดเพลงดีกว่านะน่าจะดีขึ้น
อ๋อใช่ปิดเพลงปิดเพลงน้องอาจจะชอบซีซี่ ซีซี่น่ารักมากกำลังเหมือนกำลังเหาะเลย ซีซี่รู้ตัวหรือเปล่า เลมอนใส่ได้ยัง เลมอน น่ารักมาก เลมอนเดินแล้ว น่ารักมาก โอ้ย ต้อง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 ล่อน้องไปตรงที่สนามเนี่ยเลมอนไปแล้วเลมอนไปแล้วเลมอนไปแล้วลูก เร็วเลมอนไปเลยลูก ไปเลยไปเลยเอออย่างนั้นแหละ ไปแล้วไปแล้วเดินเลย เลมอนเดินเอออย่างนั้นแหละเดินเลยเดินเลย อย่าดมกัน อุ้ยดูเลมอนเดิน น่ารักมาก มันจ้าเอ๋ เลมอนอ๋อแต่น้องอาจจะกลัวนะหยุดปิดเพลงปิดเพลง อ่า เฮ้ยนิ่งมากน่ารักมาก จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ซีซี่มาแล้ว ซีซี่มานี่ อ๋ออินดู ซีซี่มาหาแม่แล้ว ซีซี่เดินมาแล้ว ซีเร็ว เลมอนเดินอุ้ยเดินแล้วเดินแล้วมาเร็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 วเก่งมาก เดินไหมอ่ะเดินมาเร็วเดินมาเที่ยวเก่งมากอุ้ยซีซี่เริ่มทำความคุ้นเคยได้แล้ว น่ารักมากเลยเดินไปหาพี่กิ่งแล้วไปมดโขไม่ได้นะ ซีซี่ อุ้ยน่ารักมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยซีซี่ระวัง ซีซี่มาแล้ว ซีซี่มาหาแล้ว อุ้ยมาหาหนูแย้มด้วย อุ้ยน่ารัก โหดูเลมอนสิ เลมอนนั่งนิ่งเลย รู้ตัวไหมตัวเองเก่งมากเลยนะได้รูปสวยๆเยอะมากเลยนะซีซี่
ให้แล้วไปเลย
ไปเลยโหสบายตัวเลยนะ
เพราะมันมีน้ำหนัก
เลมอน รู้ตัวไหมว่าตัวเองใส่ปีกผีเสื้อเนี่ยน่ารักมาก โอ้ สำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ปีกผีเสื้อเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ
แม่ปุ๋ย
<laughs> ดมดมผีเสื้อเหรอ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย